สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานำเสนอสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ LED 05 ค่ะ จะมาพร้อมกับรีโมทควบคุมไฟสายต่อและอะแดปเตอร์นะคะ เดี๋ยวทางร้านนะคะจะมาต่อไฟให้ชมกันค่ะ เพียงนำสายไฟ LED 05 มานะคะ เพื่อจะต่อเข้ากับสายต่อที่เราเตรียมไว้ค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ต่อเข้ากับอะแดปเตอร์ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ไฟก็จะติดแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถเปลี่ยนไฟได้ด้วยรีโมทค่ะ สามารถเพิ่มหรี่ไฟลดเร่งความเร็วได้นะคะ และมีปุ่มเปลี่ยนสไตล์ทั้งหมด 4 แบบค่ะ เดี๋ยวทางร้านจะพาไปชมกันนะคะ แบบแรกนะคะจะเป็นแบบ Flash Strobe Fade แล้วก็ Smooth ค่ะ เดี๋ยวทางร้านจะพามาทดสอบไฟ LED 16 สีให้ชมกันคร่าวๆนะคะ อาทิเช่นสีแดง สีเขียวเข้ม สีน้ำเงิน สีเหลือง สีชมพู เส้นไฟเป็นยางกันน้ำคุณภาพดีสามารถใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกนะคะ การใช้ภายในอาทิเช่นเคาน์เตอร์บาร์ตกแต่งภายในห้องตกแต่งภายในรถยนต์หรือโครงสร้างต่างๆ การใช้ภายนอกอาทิเช่นกระโปรงรถยนต์ระเบียงห้องป้ายร้านค้าตกแต่งลำโพงได้ทุกขนาดเลยนะคะ ประสิทธิภาพสูงความยาวพิเศษ 5 เมตรต่อเส้นค่ะ ใช้ไฟ 12 โวลต์นะคะ กันน้ำกันฝุ่นได้อย่างรอบด้านทั้งภายในและภายนอกค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถโค้งงอได้ 360 องศาเลยนะคะ ไม่เป็นอันตรายค่ะ จับต้องได้ไม่ร้อนมือปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ดัดโค้งงอได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ ความร้อนน้อยปลอดภัยเมื่อสัมผัสนะคะ สินค้าของเรามีรับประกันทุกชิ้นเลยค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดเวลา เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆจากร้านเราอย่าลืมติดตามร้านค้าของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ